สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง ใบบัว ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กสาวที่มีนามว่าใบบัว เธอเป็นเด็กสาวที่มีจิตใจดีหน้าตาน่ารัก แต่โชคร้ายที่ตัวเธอนั้นไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่นี่ต่างก็เกลียดเธอไม่มีใครอยากเข้าใกล้ นั่นก็เพราะว่าเธอมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างไปจากคนอื่นๆไม่ว่าเมื่อไรก็ตามที่ใบบัวร้องไห้ จะต้องมีคนในหมู่บ้านต้องสูญหายตายจาก หรือถ้าเธอไปร้องไห้ที่ไหนบ้านหลังไหน ที่แห่งนั้นจะต้องพบกับความสูญเสียของคนที่รัก เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เด็กในวัยแบบเธอต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ทั้งๆที่เธอเองก็ไม่ได้มีเจตนาหรือคิดมิดีมิร้ายต่อผู้อื่น เธอเพียงแค่หวังอยากมีชีวิตที่ปกติสุข แต่โชคชะตาของเธอกลับไม่ได้ใจดีกับเธอเลย เช่นเดียวกับวันนี้ ในขณะที่ใบบัวออกไปเดินเล่นบ้านใกล้เรือนเคียงในระแวกนั้นต่างก็ไม่มีใครสนใจหรือทักทายเธอเลยสักคน กลับกัน บางคนถึงกับออกปากไล่เธอเพราะคนในหมู่บ้านต่างก็คิดว่าเธอคือตัวกาลกินี ที่มีแต่จะนำความโชคร้ายความตายมาสู่คนอื่นๆ
นี่เธอ มาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยนะ อย่ามายืนที่หน้าบ้านฉัน เดี๋ยวแกก็เอาความซวยมาให้ฉัน ไป ไปไหนก็ไป
เด็กสาวทำได้เพียงก้มหน้าเสียใจและเดินจากไป ทำไมการใช้ชีวิตของเธอมันถึงได้ลำบากขนาดนี้ เธอก็อยากอธิบายว่านี่มันไม่ใช่ความผิดเธอเลย แต่น่าเสียดายที่เธอไม่สามารถพูดได้เพราะเธอเป็นใบ้ตั้งแต่เกิด เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องมันเริ่มต้นตอนไหน เธอเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษสามารถรับรู้ได้ว่าใครที่กำลังจะมีชะตาถึงฆาต แต่ด้วยความที่เธอไม่สามารถพูดหรือบอกกล่าวได้ เธอจึงทำได้เพียงร้องไห้ออกมา บางทีเธอก็อยากไปอยู่กับพี่สาวของเธอ พี่สาวฝาแฝดที่ถูกพ่อกับแม่จับแยกกันตั้งแต่เด็กเพราะพ่อและแม่แยกทางกัน เวลาผ่านไปกระทั่งใบบัวโตขึ้น ชีวิตในแต่ละวันของเธอยังคงลำบากเช่นเคย แต่ที่แย่ไปกว่านั้น ที่วันนี้สัมผัสพิเศษของเธอมันกำลังจะทำร้ายเธอมากกว่าที่เคย
นี่แก นางเด็กประหลาด แกทำบ้าอะไรฮะ แกรู้ไหมว่าแก จะนำความวิบัติมาสู่หมู่บ้าน
ไม่ทันที่หญิงสาวจะได้ทำอะไรก็มีหญิงวัยกลางคนที่เดินผ่านมาและเห็นใบบัวที่กำลังร้องไห้อยู่ ใบบัวตกใจเธอยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าตัวเองก็พบว่าน้ำตาไหลอยู่โดยที่เธอไม่รู้ตัว ด้วยความตกใจกลัวก็รีบวิ่งกลับไปหาแม่ที่บ้าน หญิงสาววิ่งมากอดแม่ด้วยสองแก้มที่อาบไปด้วยน้ำตา ผู้เป็นมารดาเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าต้องมีเรื่องแน่ๆ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก แม่อยู่นี่แล้ว
ผู้เป็นแม่ทำได้เพียงกอดปลอบลูกเอาไว้เท่านั้น กลางดึกของคืนวันนั้นใบบัวได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายจึงรีบออกมาดูที่หน้าบ้าน ก็พบกับกองไฟขนาดใหญ่ที่กำลังไหม้ลุกลามไปทั่วหมู่บ้าน โดยที่ไฟนั้นไม่ได้มีท่าทีว่าจะทุเลาลงเลย ฟ้าหลังฝนย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาเสมอแต่ก็คงไม่ใช่กับใบบัวเพราะหลังจากที่เหตุการณ์ไฟไหม้จบลงชาวบ้านต่างด่าทอเธอขับไล่เธอเพราะหญิงวัยกลางคนที่เห็นเธอร้องไห้ในวันนั้นเอาเรื่องมาบอกกับชาวบ้าน บางคนจะเผาบ้านของเธอด้วยซ้ำ จนในท้ายที่สุดความกดดันความกลัวที่เธอต้องแบกรับมาตั้งแต่เด็กๆกัดกร่อนความรู้สึกของหญิงสาวจนทนไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจที่จะจากโลกนี้ไป โลกนี้มันคงไม่เหมาะกับเธอ โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับเธอเหมือนกับเจ้าหญิงในนิทาน แต่มันคือฝันร้ายที่เธออยากจะหลุดพ้นจากมันไปตลอดกาล และเชือกที่อยู่มุมห้องคือทางออกสุดท้ายที่เธอคิดว่ามันจะช่วยให้เธอได้หลุดพ้นจากฝันร้ายนี้อย่างที่เธอต้องการ โดยที่เธอไม่ได้คำนึงถึงเลยว่า คนที่อยู่ข้างหลังคือแม่ของเธอนั้น จะเป็นอย่างไร
วันนี้พ่อจะกลับดึกไหมคะ
ปทุมพี่สาวฝาแฝดของใบบัวที่ถูกจับแยกทางตั้งแต่เด็กเธอย้ายมาอยู่ที่เมืองหนึ่งในชนบทเล็กๆกับพ่อสองคน ก็คงดึกๆนิดหน่อย ล็อกบ้านดีๆนะลูก คืนวันนั้นปทุมก็เจอกับฝันประหลาด เธอฝันว่าเธอกำลังเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลา เธอเดินไปเรื่อยๆกระทั่งหยุดอยู่ตรงหน้าห้องห้องหนึ่ง เลยตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เธอเห็นคือหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาเหมือนเธอทุกสัดส่วนตั้งแต่หัวจรดเท้ากำลังเดินไปที่มุมห้อง เธอหยิบเชือกขึ้นมา จากนั้นใช้เชือกเส้นนั้นผูกรัดคอตัวเอง ปทุมสะดุ้งตื่นเธอหอบหายใจและเหงื่อออกท่วมตัว ภาพในความฝันยังคงชัดเจนและติดตา ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือคนที่มีใบหน้าเหมือนเธอ มันทำให้เธอนึกถึงน้องสาวฝาแฝดของเธอ พอวันรุ่งขึ้นเธอขอพ่อกลับไปเยี่ยมแม่และน้องโดยให้เหตุผลว่าเธอเป็นห่วงที่แม่กับน้องอยู่กันแค่สองคน อย่างน้อยแค่ได้รู้ความเป็นอยู่ว่ายังสบายดีก็พอแล้ว เมื่อเธอกลับมาที่บ้านแม่ สีหน้าของแม่ดูแปลกใจเล็กน้อย ที่จู่ๆเธอก็มาอยู่ที่นี่ทั้งที่ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายปี แต่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร สองคนแม่ลูกนั่งคุยปรับทุกข์แม่เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงเรื่องการตายของใบบัว เธอตกใจจนไม่รู้จะทำยังไงเลยนึกถึงฝันนั้น เธอจึงขอแม่เข้าไปที่ห้องของน้องสาว บางทีการที่ใบบัวมาหาเธอใบบัวอาจจะอยากบอกอะไรบางอย่างก็ได้ เสียงของตกในห้องของใบบัว หญิงวัยกลางคนตกใจจึงรีบวิ่งไปที่ห้องลูกสาว เธอเบิกตากว้างตกใจกับภาพตรงหน้า ปทุมกำลังพยายามใช้เชือกผูกรัดคอตัวเองราวกับว่ากำลังจะฆ่าตัวตาย
แม่ช่วยบัวด้วย
บัว ลูกทำอะไร หยุดนะ
เธอรู้ว่าใบบัวกำลังสิงร่างของปทุมอยู่
แม่ แม่จ๋าช่วยบัวด้วย บัวหายใจไม่ออก บัวเจ็บเหลือเกิน บัวไม่ไหวแล้ว แม่ช่วยบัวด้วยนะแม่
ใบบัวบอกแม่ ผู้เป็นแม่ร่ำไห้รีบวิ่งเข้าไปช่วยลูก และเธอก็ทำสำเร็จ
แม่ บัวขอโทษนะ ที่วันนั้นบัวตัดสินใจทำอะไร โดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของแม่เลย แม่ต้องเสียใจก็เพราะบัว แต่ต่อไปนี้ แม่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ ถึงวันนั้นแม่จะช่วยบัวไม่ได้ แต่วันนี้แม่ช่วยบัวได้แล้วนะ
ใบบัวในร่างของพี่สาวก้มลงกราบเท้าผู้เป็นมารดาเพื่อเป็นการขอขมา
สิ่งใดที่บัวได้ล่วงเกิน หรือทำให้แม่ต้องเป็นทุกข์ บัวกราบขอโทษนะแม่ แม่อโหสิกรรมให้บัวนะ
ผู้เป็นแม่ร้องไห้สะอื้นมองลูกสาวคนเล็กด้วยความคิดถึง สองแม่ลูกสวมกอดกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่วิญญาณของใบบัวจะจากไปในที่สุด ปทุมตื่นขึ้นมาในตอนเช้าของอีกวัน ข้างเตียงมีแม่นั่งเฝ้าอยู่เธอจึงถามถึงเรื่องเมื่อคืน แม่เล่าให้ฟังว่าใบบัวยอมจากไปในที่สุด แม่ของเธอตัดสินใจจะจัดงานทำบุญให้ลูกสาวคนเล็กอีกครั้งหวังเป็นการปลดปล่อยใบบัวสู่ภพภูมิที่ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว ปทุมหวังว่าน้องสาวฝาแฝดของเธอจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีปราศจากความทุกข์ แต่จู่ๆเธอก็รับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และเธอก็ร้องไห้ออกมาและนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่องใบบัว ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ